โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ในช่องของกล้า KLA สำหรับ part นี้เราจะไปจับอาเจนกันดีกว่านะครับซึ่งเกาะที่เราจะไปจับมันจะอยู่ตรงตรงนี้เลยเนี่ยมุมขวาบนเลยเดี๋ยวจะขึ้นวงให้ดูนะ ซึ่งเกาะที่เราจับก็อยู่ไกลพอสมควรนะครับสำหรับ part นี้ผมก็ได้เล่นนอกรอบมานิดหน่อยนะครับซึ่งก็มีลูกดอกก็ค่อนข้างเยอะอยู่เท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็ห้าส่วนอันนี้ก็เก้าสิบสี่นะครับแล้วก็ปืนตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ let's go โอเคตอนนี้เราก็ถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยขอดูแป๊บว่าด้านล่าง มันมีอะไรไหมซึ่งข้างหน้าอู้ ฉลาม ค่าสลบสองแสนกว่าไอ้นี่อาเจนเรามาเจอแล้ว ซึ่ง อ่า หาตัวที่ ค่าสลบเดี๋ยวขอดูตัวอื่นแป๊บ อ่ะเดี๋ยวมันติดตัวไหนอะ อาโน ตัวนี้ เจ็ดพันตัวนี้โอเคตัวนี้น่าสนเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวคาโนธาตุพิษ มานี่เลยเราขอเก็บก่อนดีกว่า มา ได้อะไรมาบ้าง ขอดูแป๊บ เกงเอาไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเอามา ใส่ไปก่อนนะ คาโน่เมื่อกี้ อยู่ไหนละ หามุมยิงยากอะ มาขอลองลูกดอกใหม่หน่อย อยู่ไหน โอเคใส่ไป เดี๋ยวอันนี้ซอมโดโดนี่ นั่นไง อู้ไม่โดนเกือบ เดี๋ยวนะนกมานี่เลย ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน มานี่เลย อ้าวชิปหายแล้วครับ การจับยากมากอะ ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวนะอยู่ไหนแล้ว หาย นี่ไงนี่ไง ยิงไป เรียบร้อยโดนโดนวิอันนี้แรงเลยอะ มานี่เลย วิ่งโอ้โหชิบหายละ หลับแน่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คาโน่บินคาโน่บิน อุ๊ยโคตรเปลืองเลย โอ้มันวิ่งเร็วมาก เรียบร้อย เดี๋ยวนะขอใส่ก่อน จะหลับไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มันล็อก ซึ่งลูกดอกเมื่อกี้ลูกดอกดีมากแต่ หมดซะแล้ว หมดซะแล้ว ไอ้ยังไม่หยุดอีกเว้ย เสืออ้าวเรียบร้อยไม่ทันซะละ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน คาโน่มานี่เลย เรียบร้อย เดี๋ยวซอมโดโด อู้ ไม่ไหว โอเคได้เป็นที่เรียบร้อยฮะ อันนี้ก็คือมาใส่นี่ไป มาครับผมเดี๋ยวเราไปจับทีเล็กต่อดีกว่า เดี๋ยว ไม่ใช่ทีเล็กดิจับอาเจนเออ อาเจนอาเจน ไหนละ อยู่ไหนละ อ่านี่ เอา ยิงไป ยิงไปฮะโอ้โหโดนเหมือนกัน เอ้าไม่โดนอีก ยิงไปฮะ มันจะบินหนีได้ละ นี่ไงตายละ ล่วงเถอะ โอเคหลับกลางอากาศเลยหวังว่าค่าสลบจะไม่ลงเร็วนะ ไปฮะ เดี๋ยวเราจับทีเล็กต่อเลยแล้วกัน นี่ไงทีเล็กเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ได้อยู่ เอ้ายิงไป จะคำรามทำไม จะคำรามทำไม อันนี้วิ่งช้าว่ะดีว่ะ จะคำรามทำไมโอ้โหซอมโดโด เอ้ย โอ้โหไล่ไม่เลิกเว้ยโดนซอมโดโดไล่เอ้ยไล่มาตรงนี้ดีกว่า เอ้าเดี๋ยวทำไมมันเล็งเราอะ แล้วไปแล้วเอ้าชิบหายแล้วไม่ไปนี่หว่า โอ้ยทีเล็กกูจะตายแล้วน่ะ อันนี้อะไร โอ้โห โอ้โห อยู่ตามเธอ เชี่ย อือหือโอ้โห เกือบ ไม่ไหว เสื้อเสื้อ ใส่ไปฮะ เอ้า ไม่ โอ้โห ตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า โอ้บินช้ามาก นะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเผาเหล็กตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่น่าถึงบ้านแล้ว อ่าค้ามา เดี๋ยวนะ ชั่น วางไป เหล็กอยู่ไหนอะ อันนี้ไม้ เหล็กหาย อ๋อตาถั่วเอง ขอเผาก่อน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเก็บอันนี้รอเลยแล้วกันคริสตัล เอาหมดภูเขาเลย เดี๋ยวนะชุดเหล็ก ครับชุดเหล็กได้ไหมเนี่ย ชุดเหล็กอันไหนนี่ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์เรามีโอเคได้ เอ้า อ๋อเหล็ก คิดว่าไม่ได้ใช้อันนี้ เก็บเลยแล้วกันน่าได้ใช้ เฮ้ยอันนี้เอามาแทนเลย ดีเลยอันนี้ อ่ะพอแค่นี้แหละฮะ นี้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่สิ เราขาด speed costume ลืมเลย ต่อ โอเคเอาเป็น speed costume แบบห้าร้อยเลยแล้วกันนะฮะ นี่ก็เอากลับมา ตรงนี้เอาอย่างนี้แหละไม่ต้องอะไรหรอก เผื่อจะได้มาอีก เร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นฮะ ไป เอาสัก สามร้อยแล้วกัน ไปดูทีเล็กเราก่อนดีกว่านะครับ ไม่รู้จะรอดเอ้า นี่ที่เราจะไปจับทีเล็กกันขอคราฟที่ขี่กันก่อน เอ่อเร็กอันไหนอะ มีสองอัน อ่ะ โอเคฮะคาบได้ ปีก costume ก็เตรียมพอเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก็เอาใส่ไป เอาใส่ไปหมด speed costume เท่าไหร่สามร้อยขอเปลี่ยนเป็นห้าร้อยดีกว่า ก่อนอื่นเราขอเวลก่อน โอ้โห damage เบาเหลือเกิน ตีไป ตีไป ไปไหนมานี่ มานี่ไปไหน ไกลแล้วนิดเดียว นิดเดียว เรียบร้อยอ้าวได้คอสโบมาด้วย ขออัพก่อน อันนี้เอาไปเท่านั้นที่เหลือ damage แล้วกัน damage เอ่อเอาเอา ออกมา ได้ใส่ตัวสามร้อยไป วิ่งก่อนเลย วิ่งหนีก่อนโอ้ย อ่ะเอาเลือดไป เอาเลือดไปก่อนเลือดน้อยมาก วงนั้นเลย เอากัดไม่โดนสักตัว มานี่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ไหวกับซอมโดโด้อะ ที่ damage จริง เอ้ยอย่าเพิ่งคำรามสิเฮ้ยตีก่อน โอ้เบาๆมาก โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผมซึ่งเราได้มาสองตัวนะครับคือ T-Rex กับ Argent แต่เสียดายมากเลยคาโน่เราได้สิ้นชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยเพิ่งจับได้แล้วก็ร่วงเลยนะครับผมเป็นคาโน่ธาตุอะไรธาตุพิษใช่ไหมอ่าแล้วก็โดนซอมโดโดเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ part หน้าเดี๋ยวเรามาเวลดีกว่ามาฟาร์มเวลของอาเจนและไอ T-Rex แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม Say goodbye สวัสดีครับ